มาไหมมาไหมมาไหม โอ้โห สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ALEXZAR Ranger นะครับ วันนี้นะครับล็อกอินเข้ามาวันที่ 1 นะครับผม กับกระดานอันใหม่รีบมาเลยนะครับ ตอน 4 ทุ่มตรงมาพร้อมกับ เพิ่มโอกาสหรือเปล่า น่าจะมานะ เพิ่มโอกาส Ranger 2 ชนิด และก็เพิ่มโอกาสเกียร์ครับ อันนี้เราต้องการเลย อันนี้นะครับเราต้องการจะมาเปิดเกียร์นะครับวันนี้ ต้องการมากๆ โดยเฉพาะ 2 ชิ้นแรกธาตุไฟกับธาตุน้ำนะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนเลยนะครับว่า stat เป็นยังไง ดูนะอุปกรณ์นะครับ อันนี้นะครับมี 7 ดาวอยู่ 3 ชิ้น แต่เราอยากได้ 2 ชิ้นแรกนี้นะครับ หูฟังของโยกับ สร้อยอะไรสักอย่าง 1080 อะไรไม่รู้ อันนี้นะครับ 2 ชิ้นนี้เราอยากได้ กะว่า ถ้าได้สักอันก็จะหยุดนะครับ เดี๋ยวลองหมุนดูตอนนี้ เราลุยเลย 4 ทุ่มบางทีเขาปล่อยของเนอะ รีบจัดเลย แต่ตอนลงคลิปอาจจะลงพรุ่งนี้นะครับว่า วันนี้อาจจะดึกไปหน่อยแล้ว ไปเลยนะครับ ไม่รู้เป็นยังไง แต่ความรู้สึกว่า 4 ทุ่มต้องมา เข็มขัด ใจคอไม่ดี ใจคอไม่ดี ไป เสื้อคลุมยามค่ำ กำไล ไป 6 ดาว รอบแรกมันเป็นอย่างนี้ รอบแรกมักเป็นอย่างนี้ คิดว่าคงพอไหวนะ ลองดู เพราะว่าบี้เรามีประมาณหนึ่ง ไปทีละ200 ก็น่าจะโอเคอยู่ไป กะได้ชิ้นใดชิ้นหนึ่งใน2ชิ้นนี้ก็ว่าจะหยุดนะครับ ถ้าได้ไฟก็ดีน้ำก็ดีทั้งคู่ ขอเถอะ อยากเก็บบี้ไว้ทำอย่างอื่นบ้าง ไป โอ้ยทำไม ไม่มาเว้ย <coughs> ยัง ต่อ ยังมีความพยายาม มันต้องได้สิ เห็นบางคนก็ กดไม่กี่ครั้งก็ได้เนาะ เราก็รู้สึกว่ารอบนี้น่าจะปล่อยของเยอะ ไม่เลยดีกว่าไหม มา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  อันแรกไข่มุกดำ เฮ้ยเหนื่อย ไป ปีนางฟ้า แมกนัม เข็มขัดราชินี เสื้อคลุมยามค่ำ กำไลโบ โอ้โห เฮ้ย ให้กำลังใจเลียวหนงเลียวหนาทุกอย่างก็ยังดีนะ เฮ้ย จริงๆมีเกียร์6ดาวใหม่ด้วยนี่เนาะ ไอ้ที่เป็นดูเป็นใบไม้อะ น่าจะพอได้ขอบ้างก็ได้นะ ขอบ้าง 6ดาวใบไม้ก็ได้ อะไรก็ได้ ขออันใหม่ ขอ หมดแล้วเหรอ โอเค เฮ้ย อีก2รอบเหรอ มา ไปเลย ไม่ต้องคิดมาก หัวซ้ำ แว่น ไป ค้อนหัวโหลก ขวานมาไหม มา เฮ้ย ต่อ ต้องต่อ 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 ไปเลย โอ้โห มา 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 โอ้ มา มาเถอะ โอ้โห มา สุดท้ายยัง สุดท้าย หมดแล้วเหรอ พระเจ้า โอ้ย เดี๋ยวต้องไปเช็คดูนิดนึงนะครับว่าเราหมุนไปเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้ เมื่อกี้น่าจะหมุนไป ผิดภารกิจ โอเค ตอนนี้เราหมุนไปทั้งหมด 6 รอบ การันตี 15 หวังว่าเราจะไม่ไปยันการันตีเนาะ โอเค แต่ตอนนี้เราขอไป เพิ่มรูบี้กันนิดนึงนะครับ พรึบ มามะ พิว โอเค ตอนนี้นะครับ จัดไป เดี๋ยวมาต่อกันดีกว่า หวังว่า มันจะ ได้ในรอบนี้ นะครับ <laughs> โอ้ย มา อย่าเกลือเลย please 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 วงการเกม วงการเกม นะ 0.5% นะ ให้มันได้นะ 0.5 นะ ไปเลย ไปเลย โอ้ย เรา รัวรัวเจ็บรัวรัวเจ็บรัวรัวไปเลย ไปเลย ไม่ต้องคิดอะไรมาก รัวรัวไปเลย รัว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 โอ้ย เจ็บรัวรัวจุกรัวรัวโอ้ย โอ้ย เท่าไหร่เนี่ย หัวเริ่มร้อน ไปเลย ไปเลย ใจเย็นๆ เราไม่รีบกดนะวันนี้ ใจเย็นๆมั่ง มาเลย มา หัวร้อน ขอเถอะ มา ของมันต้องมี มันต้องมา โอ้ย ไป เริ่มเหนื่อย เฮ้ย มา โอ้กากว่าอันนี้ ไป ไป มันเริ่มมีไม้เห็น ไม้เห็นบ้างแล้ว ถึงจะกากแต่ เฮ้ย 200 สุดท้ายของรอบนี้ พระเจ้า พระเจ้า เกลือเลยไหม โอ้ย เกลือกว่านี้มีอีกไหม มาแล้ว จัดไปให้สุด จัดไปให้สุด โอ้ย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 มือถือ มือถือ มันพลิกเว้ย เดินถือแป๊บเดียวพลิกเข้าไป ไป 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 โอ้ย จุกจุก โอ้พระเจ้า โอ้ยแม่เจ้า ต้องอุดหนุนอีกหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย เกมนะเกม มา ตอนนี้ 11 อีก 4 อีก 4 รอบนะ เฮ้ย มา เดี๋ยวขอชแวบเลยดีกว่าไหม โอเค นี่คือ มาถึงจะการันตีได้ไงวะเนี่ยกรู เฮ้ย เอาไหนๆมาแล้ว จัดไป จัดให้เจ็บ จัดให้จุก จริงแบบว่า 0.5 กูไม่อยากเชื่อเท่าไหร่เลย ไป ไม่คิดอะไรละ หัวมันร้อน มันต้องมาแล้ว โอ้ย มาเธอ โอ้ย มา มา โอ้ย ลุ้นไม่ขึ้นหรอไม่ได้มา โอ้ย ทำไมคนอื่นเปิดกันง่ายจังวะ โอ้ย ไม่อยากจะคิด ถ้าการันตีได้6ดาวนี่กูจะร้องไห้ <laughs> โอ้ ไม่ เดี๋ยวสมบัติปาดไป เอ้ย มาแล้ว โอเค เรียวไหนก็ใช้ได้นะ เอ้า มาหูฟังของโย โอเค โอ้ย นี่มาถึงเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ไม่ได้ดูเลย ไป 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 โอ้ย เดี๋ยวแคปก่อน แคปก่อน ลืมแคป ลืมแคป โอ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น เฮ้ย แคปก่อน แคปก่อน โอ้ย เดี๋ยวหมุนดิ แคปก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวหมุน เดี๋ยวแคป โอ้ สับสน อ่ะ แคปก่อน ไป โอ้ย เราได้แล้ว โอเคแล้ว นี่สุดท้ายแล้วมั้ง ไป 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 สร้อยทอง เอ้ย ไม่ใช่สร้อย สร้อย ขอสร้อยบ้างไม่ได้เหรอ หูฟังมีแล้ว โอเค ครบหรือยังวะอันนี้ ครบแล้วมั้ง หรือเปล่า เอ้า ยังไม่ครบเหรอ เอ้า ขาดครั้งสุดท้าย โอเค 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 ตื่นเต้น จำผิดเลย เอาใหม่ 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 อีกครั้งหนึ่งใช่ไหม ขอสร้อยธาตุน้ำเนาะ แน่แล้วก็ไปลุ้นการันตีอีกทีนึง โอเค ขอสร้อยนะ สร้อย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 ต้องมาแล้ว มา โอ้โห น้ำตาเลยจริงๆ มารองเท้า โอ้โห เหรียญกล้ากูกล้ามามากเลยเนี่ย เสื้อคลุมซ้าย โอ้โห โอ้ย อ่ะ การันตี โอ้โห ถือว่าจุกมากๆ โอ้ย เดี๋ยว หีบกระเด้ง2ทีไปเลยนะ อีกทีนึง ไป โอเค อะไรก็มา โอเค หูฟังของโย ก็ยังดีกว่า6ดาววะ <laughs> โอเค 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 ได้อยู่ แต่อยากได้ท่าน้ำเหมือนกันนะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่า อ้าว ผิด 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 เกียร์ เกียร์ มือสั่นหมดแล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวเมื่อกี้อยู่ไหนนะ นี่ หูฟัง ล็อกกันเลย พรึบ โอเค หูฟังไอโย อีกอันนึง ล็อกก่อน โอเค ใช้ได้ อันนี้ก็เลี้ยวหนาเมื่อกี้ก็ได้มานะ อันแรกเลย ล็อกก่อนเหมือนกัน โอ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น หูฟังนะครับ สแตท ใช้ skill ผลิต ลดผลิตแร่แล้วก็หลบหลีกนะครับ ของธาตุไฟนะครับ เกียร์ดีนะ จริงๆแล้วอันเนี้ย เยี่ยม ใส่ธาตุไฟได้ทุกตัวเลย และเป็น stat ที่ดีด้วย ลดแร่หลบหลีก โอเคมากเลย นะ อ้าว น้องๆที่หมุนหลังจากนี้นะครับ ก็ขออย่าให้เกลือแบบนี้เลยนะครับ เค็มเค็ม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นิดหนึ่งด้วยนะครับ ตอนนี้ขอไปเลียถุงเกลือก่อน สวัสดีครับ